วันนี้ก็จะมาทำผัดกุยช่ายใส่ถั่วงอกนะคะ ก็จะมีกุยช่ายสดๆจากสวน หมูสับ หมักกับซีอิ๊วขาว แล้วก็กระเทียมสับหยาบ แล้วก็ถั่วงอกใส่ในกระชอนโบราณนะคะ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำ ใช้น้ำมันหมูนะคะ กระเทียมเหลืองหอมดีแล้วก็ใส่หมูสับลงไป หมูสับนี่หมักกับซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำปลา แม็กกี้ ใส่น้ำปลากับแม็กกี้ลงไปแล้วก็คนนะคะ ผัดให้หมูสุก ใครจะใส่รสดีหรือผงชูรสเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่นะ เราใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เมื่อกี้เราใส่น้ำเปล่าลงไปหล่อหน่อยนะคะ ไม่ให้มันกระทะมันไหม้พอดีไฟแรงนะคะ ผัดจนสุกดีแล้วนะคะ ก็ตักใส่ชามได้เลย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอให้ทุกคนมีความสุขและโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ